ในช่วงปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมา มีเกมจำนวนไม่น้อยที่พยายามเจริญรอยตามความสำเร็จของ Vampire Survivors ทั้งในแง่ของรูปแบบการเล่น ตัวละครที่มีสีสัน ไปจนถึงงานภาพที่หลากหลาย ตั้งแต่สไตล์สมจริงคล้าย Diablo ไปจนถึงงานพิกเซลน่ารักสดใส ที่มาพร้อมอาวุธอัตโนมัตินานาชนิด แม้หลายเกมจะสามารถสร้างประสบการณ์ที่สนุกสนานในแบบฉบับของตนเองได้อย่างดี แต่ God of Weapons คือผู้ท้าชิงรายล่าสุด ที่แม้จะมีเนื้อหาไม่มากนัก ทว่าเต็มไปด้วยความดึงดูดใจ จนคุณอยากเริ่มเล่นใหม่อีกรอบ เกมนี้แตกต่างจากเกมแนวเดียวกันตรงที่ให้ผู้เล่นไต่หอคอย แทนที่จะต่อสู้ในสนามรบเปิดโล่ง โดยคุณต้องเอาชีวิตรอดให้ครบเวลาที่กำหนด เก็บสะสมทองและค่าประสบการณ์เพื่ออัพเลเวล และนำไปใช้ในการซื้ออาวุธ หรือปลดล็อกช่องติดตั้งเพิ่มเติม ตัวเกมไม่ได้ปฏิวัติรูปแบบเดิมโดยสิ้นเชิง แต่ก็มีแนวทางที่น่าสนใจ โดยการต่อสู้แต่ละชั้นใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาที ถึง หนึ่ง นาที เมื่อเวลาหมดศัตรูทั้งหมดจะถูกกำจัด และคุณจะได้รับทองและค่าประสบการณ์ ค่าประสบการณ์นี้จะช่วยให้คุณสามารถปรับแต่งช่องเก็บอาวุธได้ ส่วนทองสามารถซื้ออาวุธใหม่ได้ ความแตกต่างสำคัญระหว่างเกมนี้กับเกมแนวเดียวกันคือ ระบบการติดตั้งอาวุธที่คล้ายการจัดกระเป๋าแบบ Resident Evil ไม่ว่าจะเป็นดาบ ขวาน ค้อน ธนู หน้าไม้ คทาเวทมนต์ หรือวัตถุเวทชนิดต่างๆ อาวุธเหล่านี้ต้องจัดวางลงในช่องพื้นที่ที่มีขนาดและรูปแบบที่ต่างกัน เสมือนการจัดบล็อกเกม Tetris ในกระเป๋าเดินทาง บางอาวุธยังมีโบนัสเพิ่มเติม หากจัดวางไว้ข้างอาวุธที่เข้ากัน เช่น เพิ่มการดูดเลือดที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เมื่อวางอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังสามารถหลอมรวมอาวุธที่ซ้ำกัน และซื้อไอเทมเพื่อเพิ่มคุณภาพของอาวุธจากร้านค้าได้อีกด้วย ทุกครั้งที่คุณอัพเลเวล คุณจะได้รับช่องสี่เหลี่ยมเพิ่มขึ้น โดยตัวเลือกของช่องที่ได้รับจะสุ่ม แต่สามารถใช้ทองในการสุ่มใหม่ได้เช่นกัน เพื่อให้สามารถขยายพื้นที่เฉพาะจุด และติดตั้งอาวุธใหม่เข้าไปได้ คุณสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งอาวุธได้อย่างอิสระ ตราบใดที่มีพื้นที่เพียงพอ หรือจะจัดวางไว้ชั่วคราวไว้ข้างนอกก่อน ค่อยเลื่อนกลับเข้ามาภายหลังก็ได้ อาวุธ ไอเทม และชุดเกราะ สามารถซื้อได้จากร้านค้า โดยของบางอย่างจะปลดล็อกให้มีโอกาสปรากฏในรอบต่อไป ควรจะพบไอเทมที่ช่วยเสริมศักยภาพของคลาสที่เล่นอยู่ ทั้งยังมีการเพิ่มค่าสถานะพื้นฐาน ซึ่งแต่ละคลาสก็จะมีค่าสถานะที่เหมาะสมแตกต่างกัน อีกทั้งยังสามารถปลดล็อกคลาสใหม่ได้ เมื่อทำตามเงื่อนไขด้านสถิติครบถ้วน คุณจะเริ่มต้นด้วยคลาสไม่กี่แบบ และปลดล็อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ โดยแต่ละคลาสจะมีสายย่อยอีก สาม สาย ทำให้เกมมีคลาสให้เลือกเล่นนับ สิบ คลาส ไม่ว่าจะเป็นสายลอบสังหาร จอมเวทมนต์ หรือสายแทงค์โดยสายย่อยจะเน้นความสามารถเฉพาะทาง เช่นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หรือเสริมเกราะเพื่อต้านทานความเสียหาย ระบบการต่อสู้ยังคงใช้รูปแบบอัตโนมัติแบบเดียวกับเกมแนวนี้ทั่วไป ความสนุกจึงอยู่ที่การเลือกและผสมผสานอาวุธให้เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่นสายลอบสังหาร ที่ติดตั้งหน้าไม้หลายอัน พร้อมกับความสามารถดูดเลือดทำให้สามารถโจมตีระยะไกลและฟื้นฟูพลังไปพร้อมๆกัน ส่วนจอมเวทมนต์จะมุ่งเน้นไปที่การเสริมคาถาเลเซอร์จำนวนมาก เพื่อสังหารศัตรูแบบกวาดล้าง ส่วนสายแท้งหากมีเกราะเพียงพอและเสริมด้วยดูดเลือด ก็แทบจะเป็นอมตะในสนามรบ เมื่อคุณสามารถชนะบอส และเข้าสู่ระดับความยากที่สูงขึ้น เพื่อสู้กับซอได้ คุณจะปลดล็อกสกุลเงินชนิดใหม่ ที่สามารถนำไปซื้ออาวุธใหม่ๆ เพิ่มเข้าในคลังไอเทมของเกมได้ ในแง่ของงานภาพ God of Weapons ดูดีในช่วงแรก แต่ความซ้ำซากของสนามต่อสู้เดิมๆซ้ำๆ จะเริ่มส่งผลต่อความสนุกในระยะยาว ตัวละครแต่ละคลาสมีดีไซน์ที่โดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะ Hunter ที่ชวนให้นึกถึงตัวเอกจาก Bloodborne ส่วนศัตรูเองก็มีดีไซน์น่าสนใจเช่นกัน God of Weapons มีรากฐานที่แข็งแรงที่สามารถขยายต่อได้อีกมาก ระบบการจัดอาวุธแบบกริดที่สนุก และคลาสจำนวนมากที่ปรับแต่งได้หลากหลาย คือหัวใจหลักที่เปล่งประกายของเกมนี้ แม้ความซ้ำซากอาจเริ่มมาเยือนในเวลาไม่นาน แต่เกมก็ยังมอบช่วงเวลาสนุกๆได้อีกหลายชั่วโมง ในขณะที่คุณกำลังไต่หอคอย เพื่อกลายเป็นเทพเจ้าของอาวุธอย่างแท้จริง